คุณคงรู้จักระเบิดนิวเคลียร์สุดยอดอาวุธมหาประลัยทำลายล้างโลกและในวันนี้ครับเราจะพาคุณมาพบกับ สิบ เรื่องจริงของระเบิดนิวเคลียร์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ สิบ ประเภทของระเบิดนิวเคลียร์ ระเบิดนิวเคลียร์นั้นมันคือสุดยอดอาวุธมหาประลัยที่มีพลังทำลายล้างสูงมากๆซึ่งโดยหลักๆแล้วเราจะสามารถแบ่งประเภทของมันได้ตามปฏิกิริยาภายในของมันโดยเริ่มต้นจากรูปแบบที่เราคุ้นเคยกันก่อนและนั่นก็คือระเบิดนิวเคลียร์หรือระเบิดอะตอมที่พลังทำลายล้างของมันมาจากปฏิกิริยาฟิชชันที่อะตอมของธาตุหนักจะแตกตัวไปเป็นธาตุที่เล็กกว่าและมีการปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมาโดยธาตุที่มักจะเอามาใช้ทำระเบิดประเภทนี้ก็จะเป็นยูเรเนียมหรือไม่ก็พลูโตเนียมซึ่งระเบิดนิวเคลียร์ที่สหรัฐอเมริกาทิ้งใส่ญี่ปุ่นทั้งสองลูกนั้นเป็นประเภทนี้ในขณะที่แบบที่สองมันจะเป็นปฏิกิริยาฟิวชันที่อะตอมของธาตุที่เบากว่าจะเกิดการรวมตัวกันภายใต้อุณหภูมิและความดันสูงจนกลายเป็นธาตุที่หนักกว่าแต่ทว่าเมื่อรวมตัวกันแล้วก็ไม่เสถียรและจะมีการสลายตัวออกมาพร้อมกับพลังงานมหาศาลโดยการจะได้มาซึ่งอุณหภูมิที่สูงมากๆเพื่อใช้ในการเริ่มต้นกระบวนการดังกล่าวจึงจำเป็นจะต้องใช้ระเบิดนิวเคลียร์แบบฟิชชันเป็นแกนกลางสำหรับการใช้เป็นตัวจุดระเบิดจนทำให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ต่อๆไปซึ่งพลังงานที่มีการปล่อยออกมานั้นมันจะมีปริมาณที่สูงกว่าแบบแรกอยู่หลายเท่าตัวและด้วยความที่มันมักจะถูกทำขึ้นมาจากธาตุไฮโดรเจนจึงนิยมเรียกมันว่าไฮโดรเจนบอมหรือระเบิดไฮโดรเจนนั่นเอง อันดับที่ เก้า ผู้คิดค้นระเบิดนิวเคลียร์ หลายๆคนอาจจะยังมีความเข้าใจผิดว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นั้นคือผู้คิดค้นระเบิดนิวเคลียร์ซึ่งนั่นก็ยังไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่นักเพราะในความเป็นจริงแล้วไอน์สไตน์คือผู้คิดค้นสมการ E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสองซึ่งเป็นสมการที่จุดประกายแนวความคิดเรื่องระเบิดนิวเคลียร์ขึ้นเท่านั้นแต่ผู้ที่คิดค้นดูแลการทดลองและรวมไปถึงการสร้างระเบิดนิวเคลียร์จนเสร็จสมบูรณ์นั้นจริงๆแล้วคือนักฟิสิกส์ที่มีชื่อว่าเจโรเบิร์ตออปเพนไฮเมอร์ที่เป็นหัวหน้าโครงการแมนฮัตตันโปรเจกต์หรือโครงการสร้างอาวุธนิวเคลียร์ที่จะใช้ในการยุติสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งผลที่ได้จากโครงการนี้ก็คือระเบิดนิวเคลียร์ที่ทิ้งใส่ประเทศญี่ปุ่นจนทำให้ตัวเขาถูกขนานนามว่าเป็นบิดาของระเบิดปรมาณูหรือระเบิดนิวเคลียร์นั่นเอง อันดับที่ แปด เอามาใช้ผลิตไฟฟ้า ก่อนหน้านี้บทบาทของธาตุยูเรเนียมนั้นมันมักจะถูกนำไปใช้เป็นอาวุธทางการทหารแต่ทว่าในปัจจุบันมันมักจะถูกมองในแง่ของการเอาพลังงานมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างในกรณีของโครงการที่มีชื่อว่า Megaton to Megawatt Program ที่เป็นการทำข้อตกลงกันของสหรัฐอเมริกากับรัสเซียในการนำเอายูเรเนียมเสริมสมรรถนะสูงของรัสเซียเป็นจำนวน ห้าร้อย ตันที่เทียบเท่ากับหัวรบนิวเคลียร์จำนวน สองหมื่นแปดพัน ลูกเอามันมาแปลงให้เป็นยูเรเนียมเสริมสมรรถนะต่ำและขายมันให้กับสหรัฐอเมริกาเพื่อเอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซึ่งตลอดระยะเวลาของโครงการนี้สหรัฐอเมริกาก็ได้ผลิตไฟฟ้าออกมาอย่างมากมายซึ่งจากการประเมินก็พบว่าตั้งแต่เริ่มต้นโครงการในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม มาจนสิ้นสุดโครงการในปี สองพันสิบสาม พวกเขาผลิตไฟฟ้าได้มากถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของไฟฟ้าที่มีให้ใช้ทั้งหมดในสหรัฐอเมริกา อันดับที่ เจ็ด ต้น Bonsai ในวันที่ หก สิงหาคมปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ทางสหรัฐอเมริกาได้มีการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ใส่เมืองฮิโรชิมาของประเทศญี่ปุ่นและมันก็สร้างความเสียหายอย่างมากมายมหาศาลแต่ทว่าในบรรดาความพินาศย่อยยับเหล่านั้นยังมีต้นบอนไซต้นหนึ่งที่รอดพ้นจากหายนะในครั้งนี้มันคือต้นบอนไซที่ถูกปลูกขึ้นมาในปี หนึ่งหกสองห้า และมีการดูแลสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นซึ่งหากนับเวลาตั้งแต่ปี หนึ่งหกสองห้า มาจนถึงปี สองพันยี่สิบ นี้มันก็มีอายุมากถึง สามร้อยเก้าสิบห้า ปีกันเลยทีเดียวและนอกจากนี้ในปัจจุบันได้มีการส่งมอบมันให้กับสหรัฐอเมริกาเพื่อใช้เป็นของขวัญที่แสดงถึงสันติภาพและยังนับว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่เป็นตัวเชื่อมโยงเรื่องราวของทั้งสองประเทศ อันดับที่ หก ระเบิดมาหลายครั้งแล้ว เมื่อเราพูดถึงการระเบิดของระเบิดนิวเคลียร์หลายคนอาจจะคิดว่ามีแค่ที่เมืองฮิโรชิมาและเมืองนางาซากิเท่านั้นซึ่งมันก็เหมือนจะใช่หากเป็นการใช้เพื่อโจมตีศัตรูแต่หากเราพิจารณาการระเบิดของระเบิดนิวเคลียร์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นในการทดลองอุบัติเหตุและรวมไปถึงการระเบิดในกรณีอื่นๆในทุกๆกรณีแล้วคุณทราบไหมครับว่าตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่ห้า เป็นต้นมาจนถึงปี สองพันสิบสี่ นั้นมีการระเบิดของอาวุธนิวเคลียร์เป็นจำนวนไม่ต่ำกว่า สองพันสี่ร้อย ครั้งกันเลยทีเดียว อันดับที่ ห้า ทำระเบิดหาย ในปี หนึ่งเก้าห้าแปด นั้นมันอาจจะไม่ใช่ปีที่ดีสักเท่าไหร่นักของสหรัฐอเมริกาเมื่อพวกเขาได้ทำระเบิดไฮโดรเจนหายโดยเกิดจากการที่เครื่องบิน บี สี่สิบเจ็ด Starbow Jet Bomber ได้เกิดความเสียหายจากการชนกันกับเครื่องบินลำอื่นในระหว่างที่พวกเขากำลังทำการฝึกซ้อมซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นส่งผลทำให้พวกเขาต้องรีบทำการลงจอดโดยเร็วแต่เรื่องของเรื่องก็คือว่าในเครื่องบินลำนี้มันบรรทุกระเบิดไฮโดรเจน codename Mark สิบห้ามดศูนย์เอาไว้ด้วยมันเป็นระเบิดที่มีความยาว สามจุดหกห้า เมตรภายในมียูเรเนียมเสริมสมรรถนะสูงหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลกรัมและแน่นอนว่าการจะเอาเครื่องบินที่เสียหายลงจอดพร้อมกับระเบิดไฮโดรเจนแบบนี้คงไม่ดีแน่นักบินจึงได้ทำการติดต่อขออนุญาตทิ้งระเบิดนี้ลงที่บริเวณชายฝั่งของรัฐจอร์เจียและแม้ว่าจะไม่มีการระเบิดเกิดขึ้นแต่ระเบิดไฮโดรเจนลูกนี้ก็สูญหายไปในทะเลนั่นเอง อันดับที่สี่ประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์มากที่สุดในโลก มาในข้อนี้เราจะมาดูกันครับว่าประเทศใดที่มีระเบิดนิวเคลียร์เอาไว้ในครอบครองมากที่สุดในโลกอัปเดตข้อมูลณเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเก้า โดยเว็บไซต์ อาร์มคอนโทรล ดอท โอ อาร์ จี เริ่มต้นกันที่อันดับที่ ห้า คือสหราชอาณาจักรด้วยจำนวน สองร้อย ลูก อันดับที่ สี่ จีน สองร้อยเก้าสิบ ลูก อันดับที่ สาม ฝรั่งเศส สามร้อย ลูก อันดับที่ สอง สหรัฐอเมริกา หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ลูก และประเทศที่มีระเบิดนิวเคลียร์มากที่สุดในโลกก็คือประเทศรัสเซียด้วยจำนวน หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ ลูกแต่ถ้าหากเราพิจารณาจำนวนระเบิดนิวเคลียร์ที่มีอยู่ทั้งหมดในโลกนี้ ปัจจุบันประเมินกันว่าน่าจะมีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ลูก ซึ่งในจำนวนนี้ เก้าพันห้าร้อย ลูกนั้นอยู่ในการดูแลของทหาร และอีก สี่พันห้าร้อย ลูกนั้นอยู่ในระหว่างกระบวนการรื้อถอน อันดับที่ สาม แรงกว่าที่ฮิโรชิมาร้อยเท่า เราน่าจะเคยเห็นฟ้าแลบกันอยู่แล้ว ซึ่งในทุกครั้งท้องฟ้าก็จะสว่างวาบในช่วงเวลาสั้นๆ แต่นั่นก็ยังเทียบไม่ได้กับการทดลองของสหรัฐอเมริกา โดยที่ในปี หนึ่งเก้าหกสอง นั้น พวกเขาได้ทำการทดลองระเบิดไฮโดรเจนในอวกาศที่ระดับความสูง สี่ร้อย กิโลเมตรเหนือมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งมันทำให้ท้องฟ้าบริเวณนั้นสว่างจ้าเป็นอย่างมาก จนทำให้มันขึ้นชื่อว่าเป็นแสงบนท้องฟ้าที่สว่างที่สุดที่เกิดขึ้นจากฝีมือของมนุษย์โดยที่ความแรงของระเบิดไฮโดรเจนลูกนี้ ประเมินกันว่ามันน่าจะแรงกว่าระเบิดนิวเคลียร์ที่ถล่มใส่เมืองฮิโรชิมามากถึง หนึ่งร้อย เท่ากันเลยทีเดียว อันดับที่สอง โปรเจกต์ เอ หนึ่งหนึ่งเก้า ย้อนกลับไปในยุค ห้าสิบ เป็นยุคที่สหรัฐอเมริกาแข่งขันกับโซเวียตในการเป็นเจ้าอวกาศ ซึ่งในปี หนึ่งเก้าห้าแปด นั้นสหรัฐได้พัฒนาโครงการที่สุดขั้วขึ้นมาโครงการหนึ่ง มันเป็นโครงการที่มีชื่อว่าโปรเจกต์ เอ หนึ่งหนึ่งเก้า ที่มีเป้าหมายในการจุดชนวนระเบิดนิวเคลียร์บนดวงจันทร์ ซึ่งนอกจากจะเป็นการแสดงแสนยานุภาพของตัวเองแล้ว มันยังเป็นการศึกษาถึงผลกระทบของระเบิดนิวเคลียร์ที่มีต่อดวงจันทร์ และรวมไปถึงผลกระทบต่างๆที่เป็นไปได้ต่อโลกของเราพวกเขาได้รวบรวมนักวิทยาศาสตร์ฝีมือดีมากมายมาทำงานร่วมกันเพื่อให้โครงการนี้สำเร็จให้ได้ แต่ทว่าหนึ่งปีหลังจากนั้นในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า ในที่สุดก็ต้องมีการยกเลิกโครงการนี้ไป เนื่องจากมันมีความอันตรายและมีความเสี่ยงที่มากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่อต้านจากผู้คน หรืออาจเกิดการตกค้างของกัมมันตรังสีบนดวงจันทร์ ซึ่งมันอาจส่งผลเสียต่อการสำรวจดวงจันทร์ในอนาคต และยังรวมไปถึงสิ่งต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิด ซึ่งมันอาจส่งผลอันตรายต่อมนุษยชาติได้ อันดับที่หนึ่งระเบิดที่แรงที่สุดในโลก ถ้าคุณคิดว่าระเบิดที่ได้กล่าวมาแล้วในข้อที่สามนั้นโหดแล้ว ระเบิดนิวเคลียร์ในข้อที่หนึ่งนี้มันเป็นอะไรที่โหดกว่ามาก โดยที่ในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง นั้น ทางรัสเซียได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ด้วยการทดลองระเบิดนิวเคลียร์ที่แรงที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างขึ้นมา และมันก็คือระเบิดที่มีชื่อว่าทีซาบอมบ้า มันมีความยาว แปด เมตร หนัก สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลกรัม ซึ่งในการทดสอบนั้นมันเป็นการทิ้งระเบิดลงมาจากเครื่องบินที่ระดับความสูง สี่พัน เมตร โดยมีร่มชูชีพติดเอาไว้เพื่อลดความเร็วของมัน ซึ่งเป็นการถ่วงเวลาให้นักบินสามารถบินออกไปในระยะที่ปลอดภัยได้ และในส่วนของแสนยานุภาพของมันนั้น มันมีอำนาจทำลายล้างเทียบเท่ากับระเบิด ที เอ็น ที ห้าสิบ ล้านตัน ในขณะที่แรงระเบิดทุกอย่างที่เกิดขึ้นในสงครามโลกครั้งที่สองนั้น มันมีอานุภาพเทียบเท่ากับระเบิด ที เอ็น ที เพียง สาม ล้านตันเท่านั้น